สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคงคุ้นกันใช่ไหมคะว่าที่นี่ที่ไหน ใช่ค่ะทุกคน ที่นี่ก็คือ Mr. DIY ค่ะ เป็นแบรนด์ที่เข้าถึงง่ายแล้วก็ใส่ใจทุกคนค่ะ Mr. DIY นะคะก็เป็นร้านค้าปลีกที่มีสินค้าหลากหลาย ในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงครอบคลุมสินค้าทุกประเภทเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคน มาดูกันเลยว่า Mr. DIY มีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะคะว่าบริษัท Mr. DIY มีอะไรกันบ้าง เรามาฟังที่มากันก่อนค่ะ บริษัท Mr. DIY Holding ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ เป็นบริษัทผู้นำด้านค้าปลีกสินค้าตกแต่งและซ่อมแซมบ้านค่ะ ที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ว้าวใช่ไหมคะทุกคน ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2559 เลยค่ะ ซึ่งนานมากๆเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะ บริษัท Mr. DIY มีสาขากว่า 800 สาขาใน 74 จังหวัดค่ะ เห็นแล้วคือแบบเยอะมากเลย มีความมุ่งมั่นนะคะในการสร้างความแตกต่าง เพื่อมอบความสะดวกสบายแก่ลูกค้าในทุกสาขาทั่วประเทศไทย ผ่านหลากหลายสินค้านะคะ กว่า 15,000 รายการ คือเยอะมาก ประกอบด้วยสินค้าใน 6 แผนกหลักค่ะ ได้แก่ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และเครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือนและอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะคะ รวมถึงเครื่องเขียนและอุปกรณ์กีฬาของเล่น และหมวดหมู่อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ทุกคนลองมาดูได้นะคะที่ Mr. DIY ค่ะ โดย Mr. DIY นะคะ มีการบริหารจัดการสาขาทั้งหมดโดยตรง พร้อมทำงานร่วมกับผู้ค้าปลีกรายใหญ่เลยค่ะ ตลอดจนห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ด้วยความมุ่งมั่นในการให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรกเสมอนะคะ ผ่านการดำเนินธุรกิจที่มุ่งเน้นในการจัดหาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายคุณภาพดี และคุ้มค่าต่อการจับจ่ายค่ะ Mr. DIY นะคะยึดมั่นคำขวัญที่ว่า Always low price หรือราคาถูกคุ้มเสมอค่ะ อีกทั้ง Mr. DIY นะคะมีวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นผู้นำธุรกิจค้าปลีกที่ให้มูลค่าสูงสุดค่ะ ส่วนพันธกิจนะคะก็คือ เพื่อให้ทุกคนได้ครบทุกสิ่งในทุกวันด้วยราคาถูกคุ้มเสมอ ทุกคนฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็คือเห็นว่าเขาใส่ใจลูกค้าจริงๆใช่ไหมคะทุกคน เรายังมีสินค้าหลากหลายมากที่สุดเลยค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้ที่เรามาก็คือแบบตามในคลิปของเราก็คือแบบเยอะมากจริงๆเลยค่ะ เรายังถ่ายไม่หมดด้วยเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมาก เรายังมีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะทุกคน มิสเตอร์ DIY นะคะ ไม่ได้มีแค่ช่องทางช็อปแค่หน้าร้านอย่างเดียว แถมยังมีเว็บไซต์ให้ช็อปออนไลน์อีกด้วยค่ะ
Wow.
ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้าของ MR. DIY มากยิ่งขึ้นค่ะ มิสเตอร์ DIY นะคะ ผู้ค้าปลีกสินค้าตกแต่ง และซ่อมแซมบ้านรายใหญ่ที่สุดจากประเทศมาเลเซีย มีสาขาในประเทศไทยมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ พร้อมเปิดตัวเว็บไซต์ mrdiy.co.th เข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซเพื่อขยายกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น มุ่งเน้นใช้เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวก พร้อมทั้งมอบประสบการณ์ช็อปสินค้าอย่างไร้ขีดจำกัด ในช่องทางใหม่ของ Mr. DIY ค่ะ ช่องทางออนไลน์ยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยค่ะ เมื่อซื้อสินค้าผ่านช่องทางเว็บไซต์ www.mrdiy.co.th ครบ 500 บาทขึ้นไปนะคะ ต่อการสั่งซื้อ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะ ยังยึดมั่นตามสโลแกนหลัก รับประกันราคาถูกเสมอ ในราคาสินค้าที่จับต้องได้ พร้อมทั้งจะส่งถึงบ้านของท่านอย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ คือแบบสะดวกสบายมากค่ะ รวมถึงตอนนี้นะคะ Mr. DIY ก็ยังเข้าถึงเทศกาลค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนตุลาคมเข้าถึงเทศกาลฮาโลวีน ซึ่งแบบมีของเกี่ยวกับฮาโลวีนเอาไว้ตกแต่งบ้านสำหรับเด็กๆน้อยๆหนูๆ หรือตกแต่งออฟฟิศที่ทำงานคือมีเยอะมากเลยค่ะ ให้ทุกคนมาเลือกสรรได้เลยนะคะที่ Mr. DIY มีเยอะมาก ช่องทางเพิ่มเติมของ Mr. DIY ก็มีตามนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy กับการช็อปค่ะ